สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube และ Facebook นะครับ วันนี้ก็ประมูลสินค้าจากเว็บไซต์ ชิลินโด้ เริ่มต้นที่ หนึ่ง บาทนะครับ เว็บไซต์ ชิลินโด้ นี่เลยครับ วันนี้ก็ประมูลมา ได้ในราคา สามร้อยแปดสิบหก บาท เดี๋ยวไปดูกันครับ มีอะไรบ้างเนาะวันนี้ ได้อะไรมาบ้าง แกะก่อนแกะก่อน เดี๋ยวกันครับ วันนี้ได้อะไรมาบ้างเนาะ มีอะไรบ้างเอ่ย นี่เลยครับ ชิ้นนี้ก็คือ สติกเกอร์ แต่งล้อรถยนต์นะครับ ติดกับล้อรถยนต์นะครับ สีทองนะครับ ได้มาในราคา กี่บาทเนี่ย สามสิบ บาทครับ นี่ครับ เอาไปติดล้อรถยนต์ครับ สามสิบ บาทครับ รายการต่อไป ครีมลบรอยนะครับ ครีมลบรอยขัดสีรถยนต์นะครับ ได้มาในราคา สามสิบ บาทเหมือนกันครับ นี่ ยังไม่เคยใช้นะครับ แต่ต้องขอลองทดสอบก่อนนะครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ ครีมครับผม ครีมได้มาในราคา ยี่สิบสอง บาทนะครับ นี่นะครับ ครีมตัดครับ ยี่สิบสอง บาท สินค้าต่อไปอันนี้ประมูลมาเล่นๆนะครับ ไม้ติดคอเสื้อนะครับ ได้มาในราคา สิบสาม บาทครับ อ๋อ สายไม่สั้นไม่ยาวมากครับ กำลังดีครับ สิบสาม บาท สินค้าชิ้นต่อไป ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ ที่ชาร์จได้มาในราคา สามสิบ บาทนะครับ นี่นะครับ สามารถชาร์จได้ทีเดียว สามพอร์ตนะครับ นี่เลยครับ สามสิบ บาท ราคาเบาๆครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ กระจกมองหลังนะครับ รถจักรยานนะครับ ได้มาในราคา ยี่สิบห้า บาทครับ นี่ครับ กระจกมองหลังรถจักรยาน ได้มาในราคา ยี่สิบห้า บาท สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ สติกเกอร์คาร์บอนติดรถยนต์นะครับ ได้มาในราคา หนึ่งร้อย บาทครับ นี่สติกเกอร์คาร์บอนติดติดรถยนต์นะครับ นี่ เอาไว้ติดรถยนต์อยู่ สวยๆครับ หนึ่งร้อย บาท สินค้าชิ้นต่อไปครับ อันนี้ประมูลมาเล่นๆนะครับ สายคล้อง สายคล้องหน้ากากอนามัยครับ ห้า บาทครับ <laughs> นี่ครับ ห้า บาท ประมูลเล่นๆครับ สินค้าชิ้นต่อไปนะครับ สูบเติมลมนะครับ แกะออกซะหน่อย ได้มาในราคา สี่สิบสอง บาทนะครับ โอ้ทำไมตรงนี้มีน้ำมันเยิ้มเลย น้ำมันเยิ้มเลย ได้มาในราคา สี่สิบสอง บาทนะครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวจะเราจะมาลองสูบเติมลมกันนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ครับ สูบเติมลม วันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ นี่อันนี้สินค้าชิ้นสุดท้ายนะครับ สูบเติมลมได้ได้มาในราคา สี่สิบสอง บาทครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ